มีเสียม
แต่งตัวมารับเขายัง
หาถุงมือก่อน หาถุงมือก่อนนะ
วันนี้หนูรับมาดูตังค์ก่อนดิ อ้าวกระเป๋าเป้เป้ป้าอยู่นู่น เป้ป้าอยู่นู่นนู่นไปดูป่ะ
ไปไหนมาได้ของเต็มรถ
ไปตลาดบ้านม่วงตั้งนานแล้ว
ไปไปบ้านม่วง
ไปมานานแล้วแล้วก็
ได้อะไร
นี่ก็เจออาชัยแล้วก็ดีเลยเลยไม่ได้กลับ
ได้อะไรเยอะแยะเลยกับข้าวน่ากินจัง ผัดผักบุ้งด้วยเหรอ
ผักบุ้ง อยากกินแกงส้มผักบุ้ง
อ๋อแกงส้มทำไมไม่เอาต้นใหญ่ๆขาวๆอ่ะ อันนี้มันสำหรับผัดน้ำมันหอย
มันก็ อืมก็อยากกินแบบนี้อยากกิน
อ๋อ
แบบนานาจ้ะ
อ๋ออยากกินแบบ
แบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบไม่เล็กไม่เล็กนะ
ต้นเล็กๆไม่ไม่เอาต้นขาวๆต้นขาวๆเหมือนนิ้วมือเราเนี่ยแหม
ไม่เล็กนะนี่ ไม่ไม่ชอบแบบนี้แบบลูกทุ่ง
แล้วมะเขือเหรอมาจะกินกับอะไรน้ำพริกกะปิ
ถ้าถ้าไม่ทำเขียวหวานก็
น้ำพริกกะปิ
แกงกับหมู
โอ้ยไม่รู้ว่าไปจะได้ฝากซื้อด้วยนี่
โอ้ยแค่นี้ก็จะมาไม่รอดแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่ ทอดใส่ไข่ดาวไปทอดใส่ไข่เจียว อร่อย ไปไปถอนหญ้าก่อน เอฟ ซี มันไม่มีเสียมยายหาทั้งวันแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้ ถอนมือกับคนหนึ่งต้องเป็นคน โศกคนหนึ่งต้องเป็นคนถอนนะคะ เอฟ ซี ถ้างั้นมันก็ไม่ได้มันแน่น
วันนี้หลายคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็เลยได้เยอะนะคะน่าจะเสร็จนะคะ
วันนี้จะได้เยอะอยู่
น่าจะเสร็จนะคะทางเดินวันนี้เนาะ
แต่สำคัญอะเสียมันหายาก เมื่อวานยายหาก็ไม่มียายก็ใช้มือดึงเอา
อ๋อยายใช้มือดึงเอาบอกมันไม่มีเสียมบอกยาย
เออมันก็ดึงไม่ค่อยขึ้นมันหาไม่เจอหาไม่ได้
จ้า
ก็เลยหาใช้มือดึงเอามาผ่าน
เออ มันต้องหาเสียมมาขุดขุดรากมันออกด้วย
เพราะว่ารากมันเยอะรากมันยาวเนาะ
รากมันเยอะแน่นด้วยนะขนาด
เนี่ยรากมันยาวนะเอฟซีเนี่ย
ขนาดใช้เสียมขุดยังรากออกเลย
ยายดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้นแต่ดึงได้นิดเดียวเมื่อวานดึงจนเจ็บมือ เดี๋ยวกองไว้นี่ก่อนค่อยใส่ ได้ไหมล่ะลูก
เสียมมันมีอยู่ด้วยอีกอันหนึ่ง
ทำเป็นบอมาสาวหน่อย ยายเห็ดเองสาวหน่อยเอ้ยเอาสาวหน่อยไปเก็บมาใส่ถุงหน่อย เดี๋ยวยายขุดเองหนูเก็บใส่ถุงเลย
มีถุงมือไหมล่ะ
แถวของแม่เด้ ของมือแม่โน่น
ข้างเดิน เพราะต้องสลัดหินออกด้วย เอฟ ซี คุยกันไปก่อนเด้อ แอดมินฝากดูช่องด้วยเด้อแอดมิน เพราะว่ายาย เอ้ยไอ้ป้าจะเอาหินมาโรยอีก แต่ว่ารากมันเยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี
อืมหนาม หนาม
อืม อืม ก็เหลือจากทางนี้
ตอนที่เขาเอามาปลูกเนาะ <laughs> มันเหมือนจะไม่เกิด
ตรงนี้ตรงนี้ เยอะจัง
พอมันเกิดแล้วโหราก
อืม
ไม่เยอะหรอก
ยาวมากเลย
แป๊บเดียว
อืม
อืม
อย่าบอกใครเลยพี่น้องเอ๋ย
อืม
ขนาดว่าเสียมโศกมันยังไม่อยากออกเลย
ถอนรากถอนโคนเลย
อืม แบบถอนรากถอนโคนเลย
เพราะว่าโคนมันยาว
หนามด้วยนะลูก
โอ้โห ดึงบ่ขึ้นเลยพี่น้องเลย
ถอนรากถอนโคนเลย
อือหือ
อืม อืม นี่นะคะ เราก็ช่วยกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะ ถ้าไม่ช่วยกันนะโอ้โหเฮ็ดง่อมง่อมอยู่จังมือใดสิแล้ว
นี่ได้เยอะเลยนะคะได้ไม่เสร็จหรอกนะคะ
อืม
นี่นะคะ เราก็ช่วยกันนะคะนี่
แต่วันนี้บรรยากาศดีดีนะมันไม่มีแดดเนาะ
เออบรรยากาศดีด้วยนะคะ
ขนาดไม่มีแดดยังร้อนอบอ้าวอยู่เลยนะนี่
เดี๋ยวนะ วางมืด
ฝนจะตก
เมื่อคืนตกทั้งคืนแล้วนะเอฟ
มันจะตกเห็ดออก
ซี เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ
ตก
ถ้าไม่ได้มืดนี่ไม่ไม่ได้ขนาดนี้นะ
อ๋อได้มืดใช่ไหมเพราะมืดเป็นผู้ชายเนาะ
มีหน้าถึงมืดไวขนาด
แมน
มันถึงมืดเร็วเนาะ
นี้
ผมสามแรงดิ
ว่าอ๋อ
ทำงานสามแรงเลยผมมื้อนี้